สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับเกม Chicken Feet นะครับ part นี้เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับผมจาก part ที่แล้วนี่ดูเหมือนว่าผมจะเล่นไป2ด่านนะครับเหมือนแบบวิ่งหนีน้องไก่ไป2ด่านโอเคเราจะมาดูนะครับว่า part นี้เราจะได้เล่นกันอีกกี่ด่านนะครับน่าจะอีก2ด่านนะถ้าเกิดว่ามันไม่นานเกินไปอุ้ยทำไมเพลงมันเล้าหรืออย่างนี้ โห บิ้วอะไรขนาดนั้นครับคุณผู้ชมคือจาก part ที่แล้วนี่ดูเหมือนว่าจะมีเขาเรียกว่าเป็นปริศนานะครับเพิ่มขึ้นมาก็คือเกี่ยวกับน้องไก่แล้วก็มีผู้ชายคนนึงนะครับดูเหมือนว่าเขาจะเป็นมนุษย์ดัดแปลงนะครับที่อยู่ในกรงสีแดงๆห้องกรงสีแดงๆโอเค เราจะมาสำรวจก่อนนะครับ โอเค part ที่แล้วนี่คนที่คุยวิทยุกับเรานะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอเทปบันทึกเสียงนะครับห้ามไปเปิดดูเด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นความลับนะครับโอเคผมบอกเลยอะไรที่ห้ามเนี่ยผมชอบทำครับโอเค <laughs> มันต้องดูถ้ามันไม่ดูอ่ะบอกเลยเราจะไม่รู้เนื้อเรื่องโอเคห้องนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะ ใช่ปะ ดูเหมือนจะเป็นโรงนอนนะครับเป็นห้องนอนที่รองรับได้ถึง6คนเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าทำไมเตียงมันไม่มีบันไดวะมันนอนกันยังไงโอเคครับเราจะเฮ้ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ผู้ชายคนนั้นปะเนี่ยไอ้ผู้ชายที่อยู่ในห้องกรงแดงๆอ่ะเซบาสเตียน ใช่ปะ ผมว่าโอ้โหเขาหายไปแล้วไปไหนอ่ะ โอ้ไปไกลๆเลยนะ ผมบอกก่อนนะครับว่าตอนหน้า loading เกมตอนหน้าแรกของเกมอ่ะก่อนที่ผมจะกด continue นะครับมีคนเมื่อกี้ชัวร์ๆเลยที่มาอยู่หน้า load screen อย่าบอกนะว่าเขาจะกลายเป็นตัวร้ายให้เรามาวิ่งไล่หนีอ่ะ วิ่งหนีอีกเอ้าตรงนี้เข้าไม่ได้นะครับอุ้ยตรงนี้โอ้โหสยองขวัญครับเฮ้ยตรงนี้มีเทปคุณผู้ชม ฟังสิ
This is Eric's audio journal, day 561.
นี่คือบันทึก เสียงของอีลิกวันที่ 561 วันนี้เป็นวันครบรอบ 20 ปีวันเกิดของเซบาสเตียน
Today marks the 20th anniversary of Sebastian's birth, the product of Project Rebirth,
เป็นผลผลิตจากโปรเจกต์ Rebirth
the world's first genetically modified human.
มนุษย์ดัดแปลงคน แรกของโลกด้วยนะ
It can read,
มันสามารถอ่าน
write,
สามารถเขียน
and even speak.
แล้วก็พูดได้ด้วย
It's incredible!
เป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก
The pinnacle of our discoveries.
เป็นความสุดยอดในการ ค้นพบของพวกเรา
We still haven't revealed it to the public.
แต่ว่าเรายังไม่ได้เปิด เผยต่อสาธารณะ
We have to wait.
พวกเราต้องรอ
The more tests we can do, the better chances we have of improving it.
ก่อน ยิ่งเราทดสอบไป มากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะสามารถ
We just need more testing.
พัฒนามันได้เรา ต้อง
But it isn't perfect.
ทดสอบมันไปอีก
It
ตอนนี้มันยังไม่ perfect มันยังไม่สมบูรณ์แบบ
isn't. And we will reattempt Project Rebirth within the next 5 years.
และเราก็จะ ทำโปรเจกต์ Rebirth อีกใน5 ปีข้าง หน้า
I don't care what the executives say.
ฉันไม่สนใจ หรอกนะว่าพวกผู้ บริหารจะพูดยังไง
I don't care what the doctors say.
พวกด็อกเตอร์จะพูดยังไง
I don't care what the mother says.
แม่จะพูดยังไงเราไม่แคร์
We will get this right.
เราจะทำสิ่งนี้ให้ถูกต้องโอ้โห มันเอาใหญ่เลยเป็นอีลิกนะครับผม โอเคใครคืออีลิกวะ จากเทป part ที่แล้วนะครับ รู้สึกว่าอีริกน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ เขาน่าจะเป็นคนที่ทดลองเกี่ยวกับไอ้ผู้ชายคนนั้นนะครับคุณผู้ชม เห็นบอกว่าให้เรียนหนังสือให้อะไรไม่รู้ ผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน โอเค เราเดินตามทางมาก่อนนะครับ เราจะได้ดูว่า โอเค โอ้ยไม่มีนะ ไม่มีนะ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีไก่นะ ตอนนี้ไม่กลัวไก่แล้ว ตอนนี้กลัวไอ้ผู้ชายคนนั้นนะครับ ผู้ชายตัวดำๆอ่ะ โอ้โห เซบาสเตียนนะครับ อุ๊ย ตรงนี้มี ลิฟต์นะครับ อ๋อ ข้ามมาฝั่งนี้ แล้วเราก็จะขึ้นไปท่อดิ โอเค แล้วน่าจะต้อง เอ๊ะ ตรงนี้เปิดได้ชัวร์ ผมบอกเลย ต้องอ้อมมานะครับ แล้วก็เปิด แล้วก็ขึ้นไป เอ้า ผมลืมเลย <laughs> ผมลืมเปิดสวิตช์ โธ่ วิ่งมาเปิดก่อน โอเค วิ่งครับ วิ่ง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  ทำเวลาฮะ ให้ไปให้ทัน ทันไหม ทันไหม คุณผู้ชมว่าทันปะ เฮ้ย ทันว่ะ ง่ายๆแค่นี้ เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในท่อแอร์อีกแล้วว่ะ อุ้ย โอ้โห ตกสูงขนาดนี้ไม่บาดเจ็บอะไรเลยเหรอ มันเป็นไปได้อย่างไร โอเค เราจะต้อง ใครมันเป็นคนออกแบบลิฟต์เมื่อกี้วะ <laughs> เปิดลิฟต์ที่หนึ่ง สวิตช์อยู่ที่หนึ่ง แล้วก็ไปขึ้นลิฟต์ที่หนึ่งนะครับ โอเค ตรงนี้ โอ้ย กระโดดได้นะ โอเค อุ้ย โอ้โห นี่ไง เซบาสเตียน เซบาสเตียน เขามา โอ้โห เขาพัก มา งับ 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 อะไรแถวนี้ พังหกปากนะครับ โอเค เขาน่าจะ อยาก
I don't mean to scare you.
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้นายกลัว
You and I, we are not different.
นายกับฉัน พวกเราไม่แตก ต่างกัน
My name is Sebastian.
ฉันชื่อว่าเซบาสเตี ยน
That's what they've always called me.
พวกมันเรียกฉันอย่างนั้นแหละ อ๋อ โอเค
You,
นาย
I've been following you.
ฉันตามนาย มา
I've been listening.
ฉันได้ยินสิ่งที่นายฟัง
I know that you don't work here.
ฉันรู้ว่านายไม่ได้ทำงานที่นี่ อ๋อโอเคครับ
You are oblivious to what's really going on.
นายไม่รู้หรอ กว่า อะไรเกิดขึ้นที่นี่จริงๆนะ
I've heard your radio.
ฉันได้ยินเสียง วิทยุจากนาย
That voice. I know him.
เสียงนั่น ฉันรู้จักเขา
He's not who you think he is.
เขา ไม่ใช่คนที่นายคิดว่าเป็นอย่างไร
His name is
อ๋อ โอเค เข้าใจเขาชื่ออีริก
Eric.
เอ้า
He created this place.
เขาสร้างที่นี่ขึ้น
He is the one that has caused us this pain.
เขาเป็นคนที่ ทำให้พวกเราเจ็บปวด โอ้โห
Eric is evil.
อีริกเป็นคน ชั่ว
He is a monster.
มันเป็นปีศาจ
And he wants to cause
และมันก็จะทำให้พวกเราเจ็บปวดมากกว่านี้
more pain.
โอ้โหโอเคครับ
You and I,
ฉันกับนาย
we can stop him.
เราหยุดเขาได้
Otherwise, he is going to kill us,
ไม่งั้นเขาก็จะฆ่าเรา ทั้งคู่
both of us.
เอ้า เฮ้ย
Eric's using you,
อีริก
and he'll kill you.
หลอกใช้นาย แล้วก็จะฆ่านาย
You're a loose end. You've seen too much.
นายน่ะรู้มากเกินไป
And the chicken.
และไก่นั่น
He wants the chicken.
เขา ต้องการไก่นั่น
That's why he sent you,
เขาก็เลยส่งนายมาใช่ปะ
right? The chicken's name is Cooper.
ไก่นั่นน่ะชื่อว่า คูเปอร์
I doubt he told you that.
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเขาบอกนาย ไหม
When Cooper broke out, he saved me.
คูเปอร์แหกกฎ แหกคุกออกมาแล้วก็ช่วยฉัน
And now, Eric wants to capture him again.
และตอนนี้อีลิกก็
He wants to cause
ต้องการที่จะจับเขาอีก
more pain.
แล้วก็จะทำให้พวกเราเจ็บปวดมากอีก
I've got a plan.
ฉันมี แผน
I'll save us.
ฉันจะช่วยพวกเรา เอง
You just need to lure him down here.
นายต้องไปล่อเขาลงมาที่นี่
Just follow his instructions.
ก็แค่ทำตามที่เขา บอกซะ
I'll save you.
และฉันจะช่วยนาย โอ้โอเค บทยาวมากครับคุณผู้ชม <laughs> แปลได้ลิ้นพันกันเอ้ยเดี๋ยวอันนั้นอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้ปืนนะดิ โอ้โหเซบาสเตียนอย่ายิงเรานะ มัน plot twist เฉยครับคุณผู้ชม ก็คือคนที่คุยกับเราคืออีลิกนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ part แรกเขาบอกเราว่าเขาชื่ออะไรนะ เป็นจ่าดอลลี่เหรอดอเรียกคอรี่วะคอรี่แน่ๆ น่าจะคอรี่นะ รู้สึก ว่าคุ้นกว่า
Okay, so I figured it out.
โอเค ฉันนึกอะไรออกแล้ว
This place has gas pipes running behind the walls.
ที่นี่ น่ะ มีท่อแก๊สอยู่ด้าน หลังกำแพง
If we pump sleeping gas into the pipes, we can put the chicken to sleep without damaging it.
ถ้าเกิดว่า เราเอา แก๊สนอนหลับใส่เข้าไปในท่อ แล้วก็ทำให้ไก่หลับได้โดยไม่ต้องทำร้ายมัน
And of course,
แล้วก็
you would also fall asleep, but
แน่นอนว่านายจะ ต้องหลับด้วยแต่
I'd just wake you up, plain and simple.
ว่าฉันก็แค่ปลุกนายขึ้นง่ายแบบนั้นเลย
At this point, that seems to be our only option.
ดูเหมือน ว่าเราจะไม่มี ทางเลือกอื่นแล้วแหละ โอ้โห
So you'll need to let the gas into the pipes first,
เดี๋ยวก่อนสิ สิ่งที่นายต้องทำก็คือเอา แก๊สเข้าไปในท่อ
then you'll need to release the gas.
แล้วค่อยไปปล่อยแก๊ส
Simple enough.
ง่ายมากใช่ปะล่ะ
If this is the last time we speak,
และถ้านี่คือครั้งสุดท้ายที่เรา จะคุยกัน
before I wake you up, of course,
ก่อนที่ฉันจะปลุกนาย ขึ้นนะ
then I'll just say it's been a pleasure.
ฉันก็อยากจะบอกว่า ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยกัน โอ้ my god อย่าบอกนะว่าสิ่งที่เซบาสเตียนพูดเป็นความจริง คุณผู้ชม เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนั้น มันก็จะไม่ปลุกเราเด็กคุณผู้ชม โดนถ่วงน้ำแน่เลยจังหวะนี้ โอเคครับ เราจะมาตรงนี้ทางขวามีประตู ทางซ้ายมี โอเค เราวนมาดูทางซ้ายก่อน โอเค อันนี้คืออะไรวะ เออ ตรงนี้หลบได้ นี่ไง gas release นะครับผม เราจะ อันนี้คือปุ่มกด อ๋อ ก็คือยังไม่มีแก๊สอยู่ในท่อ เอ้า ไม่มีแก๊สอยู่ในท่อ เอาเราทำไงอะโอเค ต้องเอาแก๊สใส่เข้าไปในท่อก่อน เราต้องไปทางนี้ เฮ้ย เดี๋ยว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  เสียงไก่ เสียงน้องคูเปอร์ อย่าบอกนะว่าอยู่ในนี้ ใช่ไหมอะใช่ไหมคูเปอร์ คูเปอร์บอกเราทีว่านายอยู่ในนั้น คูเปอร์ เราไม่ได้จะทำร้ายนายนะ เราแค่จะมาช่วยนายแค่นั้นแหละ เราจะเอาแก๊สใส่เข้าไปในท่อคูเปอร์ บอกเราหน่อยได้ไหมว่าแก๊สอยู่ตรงไหนมันเดินกลับไปแล้วครับอย่าบอกนะว่าเราต้องเดินเฮ้ยเดี๋ยว อย่าบอกนะว่าต้องเดินตามมันไป เพราะว่ามันไม่มีทางไปแล้วอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหมัน โอ้โหมันเห็นได้ยังไงอ่ะ มันเอาตูดมองเหรอ เดี๋ยวคุณผู้ชมเมื่อกี้มันไม่ได้หันมาใช่ปะ ผมเห็นแค่ตูดน้องคูเปอร์อ่ะ แล้วทำไมมันวิ่งกลับมาอย่าบอกนะว่าน้องมีกล้องติดอยู่ข้างหลังเฮ้ยเดี๋ยวมันไปขวามันไปขวาคุณผู้ชม มันไปขวามันไปขวา มันไปขวาไปขวามันวนไหมอ่ะ โอ้ยอย่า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 คูเปอร์อย่าอย่าไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอานะไม่เล่นนะเด็กดีนะ ไปไกลๆเลยลูก ไปไกลๆเลยโอ้โหไม่อยากให้ไปทางนั้นโอ้ทำไมเมื่อกี้มันไม่เดินไปให้สุดวะ เว้ยผมต้องทำยังไงอย่าบอกนะว่าผมต้องอ้อมทางนี้โอเคอ้อมทางนี้ได้ปะ อ้อมมาทางนี้แล้วเราก็เอ้ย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  โอ้โห มันอยู่มันยังอยู่แล้วสไลด์มาบอกเลยว่า Apex Style Apex Style ไม่ทันหรอกไปเลยคูเปอร์ ไปไม่มีไรโถ่เอ้ยมันเสียเวลาไหมเนี่ยโอ้โห มันเฝ้าไม่พักเลยว่ะคุณผู้ชมไอ้ฆาตกรตัวนี้นะฮะ มันเฝ้าไม่พักเลย ไป เม ไปทางนี้เลยไปไกลๆเลยดีมากเดินไปอย่างนั้นเลยลูก เดินไปไม่ต้องหันมาไม่ต้องหันมา เดินไป เดินไปออกซ้ายไปเลยไม่ต้อง turn around มานะออกซ้ายไปโอ้ turn around มาทำไม เฝ้าอย่างนี้อะหนู ถ้าเฝ้าอย่างนี้มันก็เล่นไม่ได้อะดิเกมเนี้ย ฮะ เอาสักชีวิตไหมเอาสักชีวิต <laughs> ไปเลยนะไปไกลๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหรือผมต้องทำแบบนี้วะคุณผู้ชมไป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 โอกาสมีแค่ครั้งเดียวซ้ายขวาออกขวาแล้วกันโอ้โหเดี๋ยวทางไหนวะเนี่ยเปิดได้ไหมอะ เปิดได้ตัวนี้เปิดได้ ตัวนี้เปิดได้ด้วยโอเคเปิดปิดเอาอ้อมขวาก็ได้วะคุณผู้ชมเฮ้ยเสียงไก่ เอ้า ตรงนี้ก็มีไก่ อะไรวะเนี่ย อันนี้ลูกคูเปอร์เหรอหรือว่าต้นการทดลองวะเนี่ย แบบว่าเป็นต้นแบบในการทดลองเฮ้ยตรงนี้มีเขาเรียกว่าเป็นช่องแอร์นะครับคุณผู้ชมเรารอดได้โอ้ย ใครสั่นกระดิ่ง ผมหลบก่อนมันมาไหมอะมันมา ใครสั่นกระดิ่งวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว มันมีคนสั่นกระดิ่งคุณผู้ชม โอเคผมมุดไปฝั่งนู้นก่อน คุณอุ้ยเอ้า อะไรโอ้โห ข้างหลังคืออะไรวะเนี่ย เอาเดี๋ยวก่อนผมร่วงมาตรงไหนเนี่ย ผมร่วงมาตรงโอเคเราเข้าไปหลบในนี้ได้ปะ หลบได้โอเค ดูเหมือนว่าเราจะร่วงลงมาจากตรงไหนวะอ๋อตรงนี้โอเคมันคือท่อแอร์นะครับเอ้ยทำไมได้ยินเสียงไก่อย่ามานะเว้ย อย่ามานะคูเปอร์โอ้โหคูเปอร์มาจริงคุณผู้ชมมันหลบได้ไหมวะเนี่ยมันจะจิกท่อแตกไหม เสียงใกล้มาก เสียงโอ้ย โอ้ยสยองขวัญมากทำไมต้องแบบผงกหัวลงมาแล้วเหลือกตามองมันไปหรือยัง ไปหรือยังคุณผู้ชม มันสามารถลากคอเราออกมาจากท่อได้ไหม ไปแล้วคุณผู้ชมไปแล้ว โอเค โอเคเราหาที่ปล่อยแก๊สก่อน ตรงนี้เรายังไม่ได้สำรวจนะครับคุณผู้ชม อุ๊ยใช่ปะน่าใช่ปะเนี่ยไอเนี่ยเรืองแสงอยู่เอ้าใครกดกระดิ่งวะ เฮ้ยหรือว่าเสียงคูเปอร์เดินไปกดกระดิ่งวะแสดงว่าผมดึงได้ใช่ปะเปิด มันเป็นยังไง ผมจะเอ้ยมันหลบต่อโอเคให้เรากลับไปนะครับแล้วก็ปล่อยแก๊สนอนหลับโอเค โอ้โหบอกเลย งานยากเลยทีนี้เฮ้ยเงาโอ้โหตกใจเงาท่อคุณผู้ชม ตกใจเงาท่อครับคุณผู้ชม อุ้ยคูเปอร์ผิดจำผิดไม่เอาไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกคูเปอร์ทางขวานะคูเปอร์เห็นปะ อย่างนั้นแหละอุ้ยมันหลบ มันหันมา มันหยุดแล้วมันก็หันมาโอ้โหทำไมทำแบบนี้ คูเปอร์ ผมทำไงวะเนี่ย วิ่งขึ้นไป เมื่อกี้ผมร่วงลงมาจากท่อใช่ปะ โอ้โหเดี๋ยวนะถ้าท่อมาอยู่ตรงนี้ ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าวิ่งขึ้นไปแล้ววน โอเคน่าจะหลบได้น่าจะมีท่อให้เราหลบนะครับคุณผู้ชม มันน่าจะเป็นไปได้ที่เราจะวิ่งยาวนี่ไงเห็นไหมเราอ้อมขึ้นมาแล้วอุ๊ยเดี๋ยวนะแสดงว่าคูเปอร์ไปถึง checkpoint ตรงนั้นแล้วเหรอ โอ้โห คูเปอร์รู้ได้ไงวะ โอเค มันไม่มีเสียงแล้วคุณผู้ชม ไม่มีเสียงแล้วครับ โอเคแสดงว่าคูเปอร์น่าจะกลับไปแล้วนะ มันรู้ได้ยังไงวะฮะ รู้ได้ไงว่าเราตามมา รู้ได้อย่างไรนี่ ขอแสงและเงา เพื่อที่จะดูว่าคูเปอร์อยู่ข้างหน้าไหม โอ้ยไม่ต้องดูแล้วแสงและเงาเดี๋ยวดูเป็นตัวๆเลยเอ้ย โอ้ย ไอไก่ตัวนี้ โอ้โหมันเฝ้าว่ะ มันเสียเวลาไหมเนี่ยโอ้โห ไปเลยนะไปทางขวาเลยโอ้โอ้โอ้ทำมาเป็นเกาขาทำมาเป็นเกาขา ทำไงวะคุณผู้ชม ผมต้องตามมันไปวะตามไปแบบใกล้ๆเลยอะ ตามตูดไปเลยอย่างเงี้ย ไหวปะ ผู้ชมว่าไหวปะ ผู้ชมว่าไหวปะตามตูดไปอย่างเงี้ยฮะ โอเคดูก่อน นะครับโอเคไม่เจอ โอเคตามไปถ้าได้ยินเสียงกระดิ่งแสดงว่ามันไกลแล้ว เฮ้ย โอเคมันไปนู่นแล้วคุณผู้ชม นี่ไงท่ออยู่ตรงนี้โอเคผมหลบในท่อหลบในท่อได้ไหมอะ น้องจะกลับมาปะ น้องจะกลับมามันหันมาแล้ว <laughs> มันรู้เยอะจริงๆไอ้ไก่ตัวนี้นี่ไงมันเดินกลับมาแล้ว มันเดินกลับมาเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าผมต้องวิ่งยาวดิใช่ปะ ถ้ามันไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันหยุดมันหยุด เนี่ยถ้ามันหยุดแล้วมันก็จะหัน ซ้ายหันขวา โอ้มันเดินกลับมา อะไรวะทำไมมันรู้เยอะจังเลยไอ้ไก่ตัวเนี้ย ฮะ wallhack ปะเนี่ยโอ้โหโอเค ไปแล้วไปนู่นแล้วผมจะดูว่ามันไปไกลขนาดไหน นะครับโอ้โหทำมาเป็นหันหลัง แหม แหม ทำมาเป็นไม่รู้เดี๋ยวก็เดินกลับมา เนี่ยคุณดูนะจะมีเสียงกระดิ่งเสียงกระดิ่งจะดังขึ้นคุณผู้ชม เสียงกระดิ่งดัง เฮ้ย มันไปแล้ววะ เอาไงวะ เอาไงดีวะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเคซอกนั้นหลบได้ไหมวะเนี่ย ถ้าซอกนั้นเข้าไปได้คูเปอร์มันจะเข้าไปได้ปะคุณผู้ชม ตรงซอกนั้นอะ โอเค ผมไปดูก่อน เข้าซอกนี้เข้าซอกนี้เข้าซอกนี้ โอเคน่าจะหลบได้นี่ไงหลบได้จริง โอเคครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเรามาอยู่ซอกนี้แล้วคูเปอร์มันจะเดินไปตรงนู้นไหมอะถ้ามันได้ยินเสียงกระดิ่งผมวิ่งเลยผมจะวิ่งออก โอเคผมจะแง้มแง้มโอ้โหมันไม่ไปตรงนู้นเลยไอ้ไก่ตัวนี้มันรู้ดีว่ะ เฮ้ยยังไงอะ ยังไงอะ โอ้โห คูเปอร์นายเป็นไก่ที่ฉลาดที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย นายเดิน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเห็นเราโอเคถ้ามันไม่เห็นเรามันจะเดินไปตรงนู้นครับคุณผู้ชม ตอนนี้โอเคมันเดินกลับไปแล้ว ถ้ามันเดินกลับมานะฮะผมจะหลบมันจะได้เดินไปตรงนู้น ใช่ไหมวะ <laughs> ใช่ไหมวะไอ้ไก่ตัวนี้มันฉลาดโอเคผมจะแง้มแง้มแง้มไปดูนะ มันมาแล้วมันไปไหม มันไม่มามันไม่ไปด้วยมันมาหยุดตรงนี้ แล้วกูจะไปไหนได้ปะวะ เฮ้ย คูเปอร์ ยังไงวะเพื่อน โอเคมันไปนู่นครับคุณผู้ชม โอ้เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าผม กลับมาผมเปิดประตูแล้วก็วิ่งผมว่ามันไม่กลับว่ะจริงๆคุณผู้ชมมันไม่กลับ ตอนเนี้ยมันดักอยู่หน้าประตู ถ้าเกิดว่าผมเปิดประตู ผมบอกเลยโศกนาฏกรรมจะเกิดขึ้น ใช่ไหมคูเปอร์ ใช่จริงด้วย มันไม่กลับมันรออยู่นู่นโอ้โหไอ้ไก่ตัวนี้มันโกง เสียเวลามากครับคุณผู้ชมเสียเวลามากเลยอะ ทำไมต้องทำแบบนี้ฮะเอ้ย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 เห็นตูดเห็นตูดตูดไก่ ตูดไก่ ไปเลยเดินไปข้างล่างเลย เออสุดยอดมาก ต้องอย่างนี้สิคูเปอร์ อย่างนี้แหละเดินไปเลยไปเลยไปไกล โอเคครับเราวิ่งออกมาตรงนี้ใช่ปะ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องคูเปอร์โอ้โหมันวิ่งเร็วมากคุณผู้ชมโอ้โหอะไรวะ โอเคเราถึงเวลาที่จะต้องปล่อยการ์ดโอเคเราจะได้นอนหลับ
Yes, yes, thank you,
นั่นแหละนั่นแหละ
thank you.
ขอบคุณมาก
You have no idea how much this means for the lab.
นายไม่รู้หรอกว่านี่มันมีความหมายต่อแลบนี้มากแค่ไหนโอ้โหหลับเลยน้อง อ้าวงั้นเราก็หลับด้วยอะดิ โอเคครับเราจะมาดูนะครับว่ามันจะปลุกเราไหมนะครับไอ้ผู้ชายที่อยู่ในเรดิโอนะครับที่เซบาสเตียนบอกว่าเป็นอีลิก อ่ะฮะ
<laughs> Thank you.
ขอบใจมาก
I never actually learned your name.
ฉันน่ะยัง ไม่รู้เลย ว่านายชื่ออะไร
Not that I needed to,
จริงๆก็ ฉันก็ไม่จำเป็นต้อง รู้หรอก
or even wanted to.
ฉันไม่ต้องการที่จะรู้ด้วยโอ้ โห
You did well as an intern, and I'm sorry it had to end this way.
เธอทำได้ ดีมาก นะในฐานะของ เด็กฝึกงาน
Your sacrifice is in the name of science.
เสียใจด้วยที่ต้องจบ แบบนี้ นายจะได้เสียสละเพื่อวิทยาศาสตร์ยังไงล่ะ
What?
อะไรนะ
Eric.
เอริก
How did you...
It's over, Eric.
มันนาย มันจบแล้วอีลิก
It's over.
มันจบแล้วเอ้าโอเค
Please,
ด้วยโปรดอย่าเซบาสเตียนมาช่วยเรานะครับเนี่ย
don't. Please.
อย่าเอ้า โอ้โหยิงว่ะ ยิงจริงคุณผู้ชม แสดงว่าปืนนั่นแหละปืนที่ผมเห็นนั่นแหละ
You were never worthy
แกไม่ควรค่าแก่การได้รับอภัย
forgiveness. And for you,
และ สำหรับนาย
I'm so sorry.
ขอโทษด้วย
This world
โลกใบนี้น่ะ
didn't
ไม่ต้องการไม่เหมาะสำหรับนาย
deserve you. And you deserve
และนาย
so much more.
ควรจะได้สิ่งที่ดีกว่านี้ เอ้า ยิงเราเหรอ เอายิงเราทำไมวะ เอา plot twist เฉยคุณผู้ชม ผมโดนหลอก เอา อ๋อถ้างั้นก็ โอ้โหสัตว์ทดลองสองชนิดนี้ก็จะร่วมกันอ้าว
You're safe.
นายปลอดภัย เอาเมื่อกี้เขายิงใครอ่ะ
I killed Eric.
ฉันฆ่าเอริก
He's gone.
เขาตายแล้ว และเขาก็จะทำร้ายพวกเราไม่ได้อีกต่อไป
He can't hurt us anymore. Cooper's also gone.
คูเปอร์ก็ตายแล้วเอ้าอ๋อ เขายิงไก่นะครับจบแบบนี้น่า
It's better this way.
จะดีกว่า
He was filled with too much pain
เขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด
and anger.
และความ โกรธ
He was never going to return to normal.
เขาจะไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก
He deserves
เขาควรจะได้รับ
peace.
ความสงบสุข โอเค อ๋อ ก็เลยยิงทิ้งอะนะ
For the first time ever,
นี่เป็น ครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าฉันได้รับอิสระ
I am free. You and I,
นายกับฉัน
we share something special.
เรามีสิ่งที่พิเศษเหมือนกัน
We are human.
พวกเราคือมนุษย์ โอ้โห ตาก็ออกแสงอย่างนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม ฉั
I am
นคือมนุษย์
human.
เอ้า อะไรของเขาวะเนี่ย โอ้โห มืดมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉัน วางปืนก่อนไหมเพื่อน เพื่อน ทำไมมันมืดขนาดนี้ เพื่อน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 วางปืนนะ อย่ายิงเรา
I
ฉัน
am
คือ
human.
มนุษย์ เพื่อนอย่าทำอะไร เพื่อนอย่าหันมาทางเรา อย่าเอาปืน เอา เข้าปืนจ่อตัวเอง เอาแล้วจบแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห จบจริงคุณผู้ชม เกมโดยดีแลนบาสเซตนะครับผม เอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน มี3ด่านเองเหรอ ผมนึกว่าแบบจะมีให้แบบไปวิ่งหนีไก่เพิ่มอีกนะครับ เพราะรู้สึกว่า เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมเกมมันสั้นจังเลย <laughs> ทำไมเกมมันแบบ ผมเล่นไป part ที่แล้วประมาณ 30 นาทีเศษๆนะครับ แล้วก็ part นี้ตอนนี้ประมาณน่าจะ 20-30 นาทีนะครับเนี่ย ก่อนนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ Chicken Feet นะครับ เกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ มีความน่าติดตาม แบบว่าเราต้องไปสืบเอาเองนะครับ หมายถึง <laughs> ไปตามฟังเทปนะครับ เพื่อที่จะดูว่าความจริงที่มันเกิดขึ้นในแลบคืออะไรเนาะ ตอนแรกนึกว่าจะได้วิ่งหนีมนุษย์ดัดแปลงด้วยนะครับเซบาสเตียน แต่ว่าก็ดีแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาน่ากลัวนะ <laughs> ค่อนข้างน่ากลัวเลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ